การได้ปฏิบัติงานในระบบราชการไทย นับเป็นเกียรติประวัติที่มีโอกาสรับใช้ราชการของแผ่นดิน และเป็นข้าราชการในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การเกษียณอายุราชการ ถือว่าบุคคลนั้นได้บรรลุภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการปฏิบัติราชการนั้นแล้ว การทำงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ใฝ่ผลสัมฤทธิ์ ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด นั่นคือคติพจน์และปณิธานที่ได้ยึดถือและปฏิบัติมาโดยตลอด
ชลทิชา งามเลิศล้ำวิทยาจริงเฮย ชลทิชา งามจันยาง เพียบพร้อม ชลทิชา งามวาจา มิตรรัก ทวงนอ ทุกคนขอนบน้อม พรพระ คุ้มครอง
จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในชีวิตของชลทิชา นารอง พี่สาวคนสวยของชาวสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในวัยสาวสะพรั่งของเจ้าหน้าที่ห้องสมุดสอง สังกัดสำนักงานรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคามก้าวแรกของการทำงานในแวดวงห้องสมุดเมื่อ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้มุ่งมั่นตั้งใจทำงานด้วยความรัก ทุ่มเท เสียสละ ยึดหลักธรรมาภิบาล สร้างผลงานที่เกิดประโยชน์อย่างต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน จนได้รับการแต่งตั้งเป็นบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ และรองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ พี่ชล ผู้มีผลงานโดดเด่นในการกำกับตรวจสอบการลงรายการบรรณานุกรมตามมาตรฐานสากล เป็นผู้เชี่ยวชาญในงานเทคนิคสารสนเทศของวงการห้องสมุด และเครือข่ายคณะทำงานห้องสมุดอุดมศึกษาในระดับประเทศ จากความภาคภูมิใจที่ได้อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่ได้รับแต่สิ่งดีงาม ความสุข ความมั่นคง ความสำเร็จในชีวิตการทำงาน ด้วยการได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่น ด้านการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากกระทรวงศึกษาธิการ นับเป็นบุคคลตัวอย่าง เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่รุ่นน้องในการปฏิบัติงาน โดยมุ่งถึงประโยชน์ต่อราชการและสังคม เวลามีความสำคัญต่อการสั่งสมประสบการณ์ของมนุษย์ เวลาเป็นสิ่งมีค่าที่มนุษย์จะแสวงหาความรู้ ความชำนาญ ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต หรือการสะสมคุณความดี เพื่อฝากไว้ในแผ่นดิน เฉกเช่นที่พี่ชลได้ยึดถือและปฏิบัติมาตลอดชีวิตราชการ สามสิบเจ็ด ปีของชีวิตการทำงานในวงการห้องสมุด ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการทำงาน ทุกหยาดเหงื่อและความดี ความเสียสละของพี่ชล ชลทิชา นารอง จะอยู่ในใจของเรา ชาวสำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตลอดไป
เอิงเอิงเอิงเอยชลทิชา นารองยิ่งเก่งนี้ท่านแสนดีน่ารักทั้งอ่อนหวานท่านงามงดพจนา งามดวงมานงามพ้นงานล้ำเลิศประเสริฐเนอคนสามสิบเจ็ดปีทำงานผ่านมาได้ ด้วยหัวใจ รักงานเกิดมรรคผล มีผลงานมากมายอุทิศตน ก็ผ่านพ้น เรื่อยมา ด้วยความ ดี จวบวาระ งานเกษียณ ที่มาเงอถึง ยังซาบซึ้ง มิตรภาพร่วมสุขเงอขี เคยร่วมงานทุ่มเทมานานปี ต่อแต่นี้พี่สาว เกษียณ ไป ขอเงอ พรเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนรมิต ให้ท่านพี่สุขสดเนอใส มีความสุขสวัสดี ทั้งกายใจ องค์เทพไทยคุ้มครองท่าน นิรันดร